ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ 13 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วอาจารย์จอมวางแผนการกับลูกศิษย์จอมเหือนผู้เป็นอาจารย์อาซาเซลได้วางแผนการให้อิเซได้ใช้เดดเบรกของเขาเข้าไปแตะตัวของผู้หญิงแล้วทำให้เปลือยเปล่าออกมาทั้งหมดและสิ่งที่ได้ก็คือเหล่าเทวดาต่างก็พากันตกสวรรค์ลงไปแถบๆทำให้พวกเขาได้กลายเป็นเทวดาตกสวรรค์ในตอนนั้นอาจารย์ของเขาก็หัวเราะชอบใจแต่ก็ยังคงไม่พอเป้าหมายต่อไปของอาจารย์จอมวางแผนการก็คือความสวยงามที่เจิดจ้าที่งดงามที่สุดบนสวงสวรรค์นั่นก็คือเซเลบกาเบรียลซังนั่นเองหนึ่งในสี่เทวทูตสวรรค์ผู้นำกาเบรียล สำหรับปีศาจชั้นต่ำอย่างอิเซแล้วการที่คิดจะไปแตะต้องตัวตนที่อยู่บนจุดสูงสุดอย่างเธอนั้นก็คงจะเป็นอะไรที่ฝันเกินเอื้อมเผลอๆอาจจะโดนแสงสว่างจากตัวเธอกลืนกินเข้าไปเสียเปล่า อิเซเขาก็ตกใจกับสิ่งที่อาจารย์ของเขาได้บอกและในตอนนั้นอาจารย์ของเขาก็ยังคงพูดอีกว่า นี่นายไม่อยากจะเห็นร่างเปลือยเปล่าของหญิงสาวที่สวยงามที่สุดบนสวงสวรรค์หรือไง อาจารย์ของเขาก็ยังขอย้ำอีกครั้งและอิเซก็คิดหนักและเขาก็ได้พูดออกมาว่าผมก็อยากดูครับ ด้วยความหื่นของอิเซในตอนนี้มันได้กลบความหวาดกลัวของเขาไว้สมิดเลยอิเซเขาได้กลายเป็นสัตว์ร้ายที่ซื่อสัตย์ต่อตัณหาของตนเองแล้วพุ่งเข้าไปหากาเบรียลซังโดยให้ม้าของเขาขี่บาที่อยู่ด้านหน้ามุ่งหน้าเข้าไปหาเธอร่างเปลือยเปล่าของหญิงสาวที่สวยงามที่สุดในสวรรค์นมโน้มของเซราฟนมโน้มของนางฟ้า คีบาทที่รู้เป้าหมายของเพื่อนของตนเองจึงได้พูดออกมาว่าอิเซคุงนี่มันผิดแน่นอนเขาเองก็ตกใจแต่ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปและตัวของเซนาเวียก็พูดออกมาว่าอะเราก็กำลังทำอะไรกันอยู่อาเมน ตัวของเซนาเวียก็ได้สวดมนต์ส่วนแกตเปอร์เองก็ร้องไห้เพราะความตกใจของเขา แต่ว่าอิเซก็คิดในใจว่าแม้ว่าพวกเขาจะสับสนแต่ว่าคีบาเซนาเวียและแกตเปอร์เองก็ตามฉันมา หลังจากที่อิเซได้มุ่งหน้าไปนั้นกาเบรียลได้พูดออกมาว่าอาลาสุภาพบุรุษเฮียโดอิเซ ก็กำลังมาทางนี้กาเบรียลซังเธอได้เอียงศีรษะของเธอในขณะที่จ้องมองมาทางอิเซ ด้วยดวงตาที่ไร้เดียงสาของเธอ พออิเซได้เห็นเช่นนั้นก็ยิ่งกระตุ้นความหื่นของเขาเข้าไปอีกเขาจึงได้คิดในใจว่า ฉันเองก็อยากเห็นนมของนางฟ้าคนนั้นจากนั้นอิเซก็พร้อมที่จะใช้เดดเบรกของเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าก่อนที่เขาจะได้ใช้เขาก็ได้รับหมัดที่ไม่คาดคิดมาบนใบหน้าของเขามาที่เขาขี่อยู่นั้นก็ไม่สมดุลไปกับแรงกระแทกนั้นและอิเซเองก็ได้ล้มลงมากับพื้น และได้มีบุคคลหนึ่งได้พูดกับอิเซขึ้นมาว่าพฤติกรรมที่ไร้ยางอายใดๆเมื่อเกินกว่านี้ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามรุ่นพี่อิเซมังกรลามกคนคนนั้นก็คือคนในโกจังนั่นเองที่ได้มาประเคนหมัดใส่ที่หน้าของอิเซ ในขณะที่เธอได้หักนิ้วของตนเองและส่งเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กอย่างน่ากลัวออกมาหมัดของโคเนโกะจังนั้นมาได้ผลจริงๆด้วยวิธีนี้การต่อสู้ของทหารม้าจึงได้จบลงเหมือนกับสงครามและความฝันที่อยากจะได้เห็นสาวงามที่สวยงามที่สุดบนสวงสวรรค์จึงได้จบลงและสุดท้ายศึกชี้ชะตาศึกชี้ขาดในการแข่งขันครั้งสุดท้ายในที่สุดกิจกรรมงานกีฬาสานสัมพันธ์สามขั้วอำนาจกิจกรรมสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้นแล้วมันจะเป็น battle relay รีเลย์กระบองและในตอนนั้นผู้ประกาศได้พูดออกมาว่าสำหรับแต่ละทีมผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่กำลังรออยู่ที่จุดนัดพบ ในที่สุดวันกีฬาที่ดำเนินมาอย่างยาวนานก็ได้มาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วผู้ประกาศเขาได้กวนสนามด้วยการประกาศของเขาคะแนนที่แต่ละทีมมีอยู่ค่อนข้างที่ใกล้เคียงกันและได้กลายเป็นสถานการณ์ที่ผลัดกระบองสุดท้ายจะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะและอิเซเขาก็ standby อยู่ในสถานะ Balance Breaker ของเขาแล้วชุดเกราะพร้อมรบแล้วหลังจากนั้นอาจารย์สุด love ของเขาได้พูดออกมาว่าเฮ้อเฮ้อนายเป็นศัตรูของฉันเหรออิเซ พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็พูดออกมาว่าได้โปรดทำให้ตัวฉันสบายใจอิเซก็อยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็พูดออกมาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้อยู่คนละฝ่ายกันตัวของอาจารย์ของเขาก็เป็นผู้นำของเทวดาตกสวรรค์อิเซก็แค่รู้สึกว่ามันจะแย่กับเรื่องนี้เท่านั้นในตอนนั้นฝ่ายเทวดาเองกาเบียวซังก็พูดออกมาว่าพวกเรามาทำให้ดีที่สุดกันเถอะในศึกสุดท้าย ผู้ยึดเหนี่ยวก็คือกาเบียวซังนั่นเองอย่างที่คิดเอาไว้เลยอิเซเขาก็เสียใจที่ไม่สามารถใช้เดดเบรกกับเธอในการสู้รบทหารม้าก่อนหน้านี้ได้ และในตอนนั้นตัวของผู้ประกาศได้พูดออกมาอีกว่าเอาล่ะผู้เข้าแข่งขันทุกท่านการแข่งขันรอบสุดท้ายก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว พอได้สิ้นสุดเสียงนั้นมันก็ได้มีเสียงดังปั้งขึ้นปืนพกสลับกันถ่ายทอดเพื่อส่งสัญญาณมันได้ถูกยิงออกมาพร้อมๆกับที่เป็นจังหวะของผู้เข้าร่วมการแข่งขันแต่ละทีมจะเริ่มออกสตาร์ทกัน นักวิ่งคนแรกของทีมปีศาจก็คือคีบะด้วยความเร็วระดับเทพของเขาเขาก็ควรจะสามารถดึงมันออกมาได้นั่นคือสิ่งที่อิเซได้คิดแต่ว่าผู้เข้าร่วมจากเทวดาตกสวรรค์ก็ได้ยิงลูกบอลไฟไปที่คีบะแต่ว่าคีบะก็สามารถหลบได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าช่างขี้ขลาดเสียนี่การไร และอิเซจึงได้พูดขึ้นมาว่าอนุญาตขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ อิเซเขาได้ทักท้วงอาจารย์ของตนเองแต่ว่าอาจารย์ของเขาก็ตอบกลับมาว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่อาซาเซลเขาได้ละเลยอิเซ มันช่างน่ากลัวเสียนี่กระไรเขาก็เป็นผู้ปกครองที่แย่มากถึงกระนั้นการวิ่งผลัดก็ยังคงดำเนินต่อไปและผู้เข้าร่วมการแข่งขันก็ได้วิ่งไปรอบสนามในที่สุดผู้เข้าร่วมที่อยู่ตรงหน้าของอิเซก็คือท่านจอมมารเซอร์เซ็กที่วิ่งออกไปคุณพี่จอมมารก็ดูจริงจังมากเลยกับเกมนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่อิเซได้รู้จักเป็นอย่างดีเขาได้พูดออกมาว่า ฮ่าฮ่าฉันจะไม่แพ้ ฉันจะไม่แพ้ต่อหน้าอาเคโนะลูกสาวของฉันนักวิ่งคนที่สองของฝ่ายเทวดาตกสวรรค์ก็คือคุณพ่อของคุณอาเคโนะ และฝ่ายเซราฟิม ผู้เข้าแข่งขันได้พูดออกมาว่าฉันจะไม่อนุญาตให้ตัวฉันยูเรเอลเปลวไฟแห่งพระเจ้าได้พ่ายแพ้ต่อเหล่าจอมมารวายร้าย กาเบรียลซังถูกปกคลุมไปด้วยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์และยูเรเอลซังก็เต็มไปด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาล ความเร็วอันเข้มข้นของพวกเขานั้นก็ไม่ได้อยู่เบื้องหลังของจอมมารเซอร์เซ็กเลย มีการต่อสู้ขั้นสุดยอดระหว่างตัวบอสสุดเป้งของสามขั้วอำนาจในที่แบบนี้ และในที่สุดท่านจอมมารเซอร์เซ็กก็ได้มาถึงตัวของอิเซ และจอมมารเซอร์เซ็กได้พูดออกมาว่าที่เหลือก็ฝากให้กับนายด้วยนะอิเซคุง และอิเซได้ตอบออกมาว่าครับ อิเซได้หยิบไม้กระบองแล้วได้บินออกไปพร้อมกับจุดไฟที่ด้านหลังของเขา อิเซเขาได้มุ่งหน้าไปสู่เส้นชัยด้วยความเร็วที่บ้าคลั่ง แต่ว่าในตอนนั้น อาจารย์สุด love ของเขาได้พูดออกมาว่าโทนี่อานี่คืออาวุธที่ข้าได้เตรียมเอาไว้ในสถานการณ์เช่นนี้ ว่าแล้วอาจารย์ของเขาก็ได้ตามหลังของเขามาอย่างติดๆในมือของเขาเองก็ได้ถือดาบเล่มหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าจะผสมผสานแสงสว่างและความมืดเข้าไว้ด้วยกัน และอาจารย์ของเขาได้พูดออกมาอีกว่า นี่ก็คือเบลเซอร์แสงสว่างออร่าแห่งความมืด ที่ทุกคนจะต้องจับจ้องมาที่ตัวฉัน อาจารย์ของเขาก็ได้เริ่มกวัดแกว่งดาบพร้อมกับเป่าทิวทัศน์ของพื้นที่นี้ด้วย เมื่อได้เห็นอย่างนั้นแล้วผู้นำของแต่ละเผ่าพันธุ์ต่างก็ตกตะลึง ผู้เขาได้พูดออกมาว่าอะไร เบลเซอร์แสงสว่างออร่าแห่งความมืด มันเสร็จสมบูรณ์แล้วเหรอ คนที่พูดเช่นนั้นก็คือคุณมิคาเอล และฝ่ายตัวของจอมมารเซอร์เซ็กเองก็พูดออกมาว่า นั่นน่ะเหรอเบลเซอร์แสงสว่างออร่าแห่งความมืด และในช่วงขณะนั้นอาจารย์สุด love ของเขาก็ได้เริ่มโจมตีมาที่ตัวของเขาเอง อิเซที่อยู่ในชุดบาลัสเบเกอร์เขาได้คิดในใจว่า นี่ฉันจะหลบมันได้อย่างไร การโจมตีที่พลาดโดนอิเซนั้นมาได้สลักลึกลงไปบนพื้นดิน เป็นรอยดาบฟันขนาดใหญ่ เมื่ออิเซได้เห็นเช่นนั้น จึงได้คิดในใจว่า นี่มันพลังบ้าอะไร และอิเซจึงได้ตะโกนออกมาว่า เฮ้ พยายามจะฆ่าผมเหรอ เรียกตนเองว่าเป็นผู้ว่าการและเป็นอาจารย์ได้ยังไง นี่ควรจะเป็นงานกีฬาสีไม่ใช่เหรอ พอได้ฟังลูกศิษย์สุด love พูดมาเช่นนั้นอาซาเซลก็ตอบออกมาว่า ฮ่าฮ่าฉันจะไม่แพ้ให้กับจอมมารและหัวหน้าเทวดา ฉันคือที่หนึ่ง หลังจากที่ได้เห็นแรงจูงใจของอาจารย์ของตนเองแล้ว อิเซก็คิดในใจว่า นี่มันไม่ดีแน่ ความตึงเครียดของอาจารย์ก็อยู่ระดับสูงสุดแล้ว และสมองของเขาเองก็เริ่มทำงานผิดวิธีและด้วยเหตุนี้ตัวของอาจารย์และลูกศิษย์จึงได้เริ่มเผชิญหน้ากัน ต่อเป้าหมายของพวกเขา และพวกอิเซก็เริ่มต่อสู้กันด้วยหมัดและดาบ ในขณะที่เกิดการต่อสู้ระหว่างลูกศิษย์และอาจารย์ ผู้บรรยายได้พูดออกมาว่า โอ้โหผู้ว่าการอาซาเซล และออฟไปดากอนก็กำลังต่อสู้กันอยู่ที่หน้าประตูแล้วครับ แม้แต่ผู้ประกาศเองก็ยังสะดุ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น และอาซาเซลได้พูดออกมาว่า นี่เป็นโอกาสอันดีที่ฉันจะได้ทดสอบความแข็งแกร่งของอิเซ มาสิลูกศิษย์ของฉัน พอได้ยินอาจารย์ของเขาพูดเช่นนั้น อิเซก็ตอบไปว่า พูดอะไรนะผมจะต่อยอาจารย์บอสตนสุดท้าย อิเซเขาได้โจมตีไปที่อาจารย์ของตนเองโดยที่ไม่ลังเล เมื่ออิเซได้พูดอย่างนั้น ในตอนนั้นอาจารย์ของเขาได้พูดออกมาว่ากล้าดียังไงที่ได้มาโจมตีข้า เจ้ามันก็ควรจะปฏิบัติต่อผู้อาวุโสด้วยความเคารพมากกว่านี้หน่อยสิ ว่าแล้วลูกเตะที่เฉียบคมของอาจารย์ของเขา ก็ได้มากระทบที่ใบหน้าของอิเซอย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าอิเซได้รับประทานบาทาเข้าไปเต็มๆ และอาจารย์ของเขาได้พูดออกมาอีกว่า โอ้ นี่นายยังคงอยู่ในสภาพที่ยังพูดแบบนั้นได้อีกเหรอ ในขณะที่อิเซกับอาจารย์ของเขาก็กำลังต่อสู้กัน กาเบรียลซังที่ตามมาทีหลังได้พูดขึ้นมาว่า งั้นฉันไปก่อนนะ กาเบรียลซังได้แซงหน้าพวกเขาไปสู่เส้นชัยชนะ และผู้บรรยายได้พูดออกมาว่ายาฮูผู้ไปชิดการวิ่งผลัดไม้กระบองก็คือทีมของเหล่านางฟ้า เมื่ออิเซได้ยินอย่างนั้นแล้วเขาจึงได้กรีดร้องออกมา ทั้งตัวของอิเซและอาจารย์ของเขาก็ได้อึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าอิเซก็กำลังต่อสู้อยู่กับอาจารย์ของเขาทำให้เธอสามารถลอดผ่านประตูไปได้ก่อนพวกอิเซ อิเซได้พูดออกมาว่ามันเป็นความผิดของคุณเลยอาจารย์ พออิเซได้ตะคอกใส่เช่นนั้นอาซาเซลได้พูดออกมาว่าไม่ มันเป็นความผิดของนายที่ไม่โดนฉันจัดการให้เร็วกว่านี้ ว่าแล้วอิเซกับอาจารย์ของเขาจึงได้สบตากัน และอิเซจึงได้คิดในใจว่า คนนี้เขาไม่ดีอย่างแน่นอน เขาก็เป็นหัวหน้าของเทวดาตกสวรรค์ แล้วในขณะที่อิเซกับอาจารย์ของเขาได้จ้องหน้ากันอยู่นั้น แรงกดดันที่ลึกลับรอบตัวของตัวอิเซและอาจารย์ของเขาก็ได้ถาโถมขึ้นมา เมื่ออิเซได้มองดูรอบๆเขาก็มองเห็นเทวดาตกสวรรค์อยู่รอบตัวของอาจารย์ พวกเขาทั้งหมดก็ได้ปลดปล่อยเจตนาฆ่าออกมาจากร่างกายของพวกเขา และพวกเขาเองก็ได้จ้องมองมาที่ตัวของอาจารย์อย่างเฉียบขาด อิเซเขาคิดว่าเขาไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่ จึงได้รีบแอบออกมาอย่างเงียบๆ แต่ลีอาร์ตเองก็อยู่ที่นั่น เธอได้พูดออกมาว่า อิเซทำอะไรน่ะ ณเบื้องหน้าของอิเซก็มีเลอาร์ตที่กำลังถอนหายใจอยู่ ในตอนนั้นอิเซก็คิดในใจว่าขอโทษจริงๆ ตัวของผมก็ถูกอาจารย์ล่อลวงเข้ามา และแสดงให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่น่าสมเพช อิเซเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และตัวเหล่าจอมมารของเขา นอกจากตัวของอิเซแล้วอาจารย์ของเขาได้พยายามที่จะวิ่งหนีอย่างเงียบๆ แต่ว่าในตอนนั้นมีคนพูดขึ้นมาว่าอาซาเซลเรามาคุยกันหน่อย อาจารย์อาซาเซลของเขาได้ถูกจับได้โดยรองผู้ว่าการเฮมฮาซาและหลังจากนั้นตัวของอาซาเซลก็ถูกลากตัวกลับเข้าไปยังทีมของเทวดาตกสวรรค์ ในตอนนั้นอาจารย์ของเขาได้โวยวายออกมาว่าฉันขอโทษเฮมฮาซาฉันค่อนข้างที่จะอวดดีเกินไปฮ่าฮ่าขอโทษจริงๆ ขอโทษทีได้โปรดเถอะอาจารย์ของเขาก็กำลังโดนลงโทษ แต่ว่าเจมฮาซาก็ยังพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ หลังจากที่จบเสียงนั้นลงไป เสียงกรีดร้องของอาจารย์ของเขาก็ได้ดังขึ้น ณ ใจกลางของทีมเทวดาตกสวรรค์ ผู้ว่าการคนหนึ่งได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมา คนคนนั้นก็คืออาจารย์ของเขานั่นเอง และมีเสียงตะโกนออกมาอีกว่าได้โปรดไตร่ตรองการกระทำของคุณด้วยสิ่งนี้ ในขณะที่อาจารย์ของเขาก็กำลังรับโทษจากเหล่าเทวดาตกสวรรค์ ทางด้านของอิเซก็กำลังรับโทษอยู่เช่นกัน โดยที่เลอาร์ตก็กำลังหยิกแก้มของอิเซ เธอได้พูดออกมาว่าอิเซนายจะต้องไตร่ตรองกับการกระทำของนายเมื่อพวกเราได้กลับไปถึงบ้านตกลงไหมแต่ว่าวันนี้นายก็ทำได้ดีมากหลังจากได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็ตอบว่าครับขอบคุณมากครับ อิเซเขาคิดว่าเขาจะโดนลงโทษนะแต่เขาก็ไม่โดนแค่โดนหยิกแก้มเฉยๆและอิเซได้คิดในใจว่าเลอาร์ตเธอดูถูกฉันจริงๆเพียงแค่คำชมของเธอเพียงแค่อย่างเดียวก็คุ้มค่าแล้วที่จะทำให้ฉันต้องทำงานหนักในวันนี้ และเช่นนั้นการแข่งขันงานกีฬาสีกระชับมิตรสามขั้วอำนาจจึงได้จบลงด้วยชัยชนะของเหล่าทีมนางฟ้าบางทีแต่ละคนจากแต่ละฝ่ายขั้วอำนาจพวกเขาก็สามารถปลดปล่อยความตึงเครียดของตนเองออกมาได้ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงได้มีใบหน้าที่รู้สึกพอใจในตอนท้าย และในระหว่างนั้นอิเซเองก็มีการสังเกตเห็นการเสวนากันเรื่องการจัดงานของปีหน้ากันใหม่ด้วยมันเป็นงานกีฬาสีที่สนุกมากแต่อิเซเองก็ไม่อยากที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ที่อันตรายแบบนี้อีกแล้ว ก็สำหรับบทที่ 5 ก็จบไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า